ถึงกับต้องทิปกันเลยเหรอครับ
ทุนการศึกษาจำไว้นะจำไว้นะจำไว้นะ
อ้าวพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี เป็นไงบ้างพี่ไม่เจอตั้งนาน
ก็มันไม่เคยโทรหาฉันเลยในทรงพลนะนะฉันถึงต้องบุกมาที่ร้านนี่ไงแล้ว
ก็คนไปต่างจังหวัดอะพี่เหงาแย่แล้วพี่เนี่ย
ต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรเห็นบอกว่ายุ่ง หัวปั่นอยู่ที่ร้านเนี่ยแหละ
เอ้ยมากินกันก่อนดีกว่าครับนี่วันนี้ผมเลี้ยงเองไม่อั้นผมปิดร้านฉลองเลยนะครับมาพี่กินกันก่อนดีกว่า
โอ้โห ไม่อั้นเลยเหรอ
เทพเบาใครอนุญาต
ดีดีดี
ก่อน
งั้นพี่เอากลับไปฝากลูกที่บ้านได้ไหม
ดูดู
ไม่ได้ครับพี่
ดูมันดูมัน
ไม่ได้ไม่ได้ คนนี้ห้ามหวงของให้เขาไปเลย
อ๋อได้ครับแป๊บหนึ่งนะพี่เอาเป็ดสิบตัวมาเอามานี่เร็วจัดไปพี่
เป็ดเลยเหรอดีเลยเป็ดเนี่ยว่าที่เมียพี่ชอบมากเลย
งั้นไม่ให้แล้วโว้ย
โอ้ย อะไรของมึงเรื่องหนาวะ อ๋อ กินก่อนพี่กินก่อน
โอเค
พอพอเลิกคุยเรื่องนี้ ปล่อยให้เขาไปร้องเพลงไป
เฮ้ยพี่ผมเคยเจอพี่ พี่เล่นเปียโนโคตรเจ๋งเลยพี่นี่นี่ตรงนี้มี
จริงเหรอเคยเจอที่ไหน
ช่วยเล่นสร้างบรรยากาศหน่อยพี่
เอาได้สิ
อ่ะตรงนี้นะพี่
อ่ะอ่ะ
อ้าวทุกคนปรบมือดิ ทำอะไรของเขาวะ
ไม่รู้อะดีใจจนทำตัวไม่ถูกมั้ง
ใจดีๆให้เธอไว้เก็บ แต่แล้วเธอทำเจ็บช้ำใจดีๆต้องโดนกระหน่ำ และซ้ำไม่เคยดูแล ได้ไปแล้วไม่เก็บ ทิ้งทิ้งวางวางไม่เก็บไม่ดูรักษาดวงใจ ห่วงใจ ว่าอาจจะตายก็เลยมาทวงกับเธอ ขอฉันคืนเธอขอฉันคืนมาเธอขอหัวใจฉันกลับคืนมา ของที่เธอเบื่อเห็นว่าไม่มีค่าขอฉันคืนมา